สวัสดีครับทุกท่านนะครับ รุ่นนี้นะครับ Casio นะครับผมรุ่น C-TX3000 นะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีช่องลงจังหวะในแต่ละช่องจะมี in 1 intro กับ4 variation มี 1 มี 2 มี 3 4 และก็1 ending ตัวนี้นะครับสามารถมีช่องลงจังหวะอยู่ทั้งหมด 48 ช่อง ถ้าเราลงแต่ละช่องมันจะลงได้ 1 2 จะลงได้ 4 จังหวะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า 48 ช่องก็ลงได้เป็น100 จังหวะครับผม ทีนี้รุ่นนี้นะครับมันสามารถลงจังหวะช่วยเล่นได้ ทีนี้จังหวะช่วยเล่นรุ่นนี้นะครับ มันจะมี intro แค่ 1 กับ ending 1 ส่วน variation ก็มี 1 2 3 4 เหมือนยามาฮ่าทั่วไป ส่งก็จะมี 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นนะครับ ในแนวการเล่นจังหวะช่วยเล่นของรุ่น Casio C-TX3000 นะครับ ผมจะลงอย่างนี้นะครับ intro ก็จะเป็นดนตรีขึ้นต้น จากนั้นก็เล่นไปท่อน A ส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นเพลงลูกกรุงลูกทุ่ง หรือเพลงมาตรฐานทั่วไป แต่ละท่อนนี้จะเหมือนกันจังหวะเหมือนกัน เช่นจังหวะโบเลโรก็จะโบเลโรเหมือนกันหมด ยกเว้นท่อนแยกครับ ท่อนแยกไอ้ท่อนแยกก็จะเป็นจังหวะฮุกก็แล้วแต่เพลงครับผม ส่วนในช่องไอ้ดนตรีตรงกลางครับ ผมจะเอามาไว้ที่2นะครับผม เล่นสดก็คือทั้งท่อน1ท่อน2ท่อน3ท่อน4จะเล่นอยู่ที่ main A ส่งอยู่ที่ main A main 1ตัวนี้นะครับ variation 1ส่วน intro ส่วนดนตรีตรงกลางนะครับจะอยู่ที่2นะครับผมที่2เมื่อจบที่2แล้วแล้วก็กลับย้อนไปแล้วก็กลับไปเล่นที่ A เล่นสดที่ A เหมือนเดิมครับผม ทีนี้เวลาจบเราก็กดมาที่ ending นะครับผม ส่วน3 4นี้อันเดียวกันกับ1 1 3 4หรือจะเป็นท่อนแยกนะครับ มันจะมีเสียงเขาเรียกว่าเสียงรายขึ้นมานะครับผมดูนะครับ ทีนี้วิธีการเล่นนะครับผม มันจะเป็น scene start นะครับ เพราะฉะนั้นเรากดที่ scene start นะครับ กดท่อนหนึ่งก่อน กดท่อนหนึ่งก่อน แล้วก็กดที่ scene start นะครับ ไฟจะนี้จะกระพริบ2อันนะครับผม แสดงว่ามันจะเล่น intro กับจบ intro จะมาท่อนหนึ่งคำว่า scene start นะครับ มันจะเล่นเมื่อเราเอามือซ้ายลงก่อนนะครับ สมมติว่าผมจะลงนะครับดูนะครับผมเพลงรักสาวนครสวรรค์ครับผม ดูนะครับสมมติว่าเรากด scene start ก่อน มันกระพริบแล้วครับผมเนี่ยกระพริบแล้วกด D minor เดี๋ยวนะครับนะกด scene start กด intro ไว้ด้วยมันจะขึ้นอย่างนี้ครับผมนะครับ กดไม่เล่นแล้วนี้นะครับนี่คือหลักการเล่น ต่อไปก็เล่นสดครับผมเล่นสด ท่อน1 2 3 4ก็อยู่ที่เมน A นะครับผมเล่นสดไปทุกท่อนนะครับผม ส่งกลองก็ส่งนี้ครับผมส่งกลอง ดนตรีกลางครับมาที่ท่อน B ครับดนตรีตรงกลางสมมติว่าท่านเล่น A B C D จบแล้วมาดนตรีตรงกลางครับผม ต่อไปก็ไปท่อนแยก ตัวนี้ก็เล่นสดครับ เล่นสดไปจนจบ นะครับ ทีนี้เวลาจบนะครับเราก็มาจบที่ ending ครับผมกดมาที่ ending มันก็จะจบครับผมกดมาที่ ending จบครับ จบแบบนี้นะครับผม ก็ ถ้าท่านจังหวะอาจจะเล่นจังหวะ ไอ้โบเลโรท่านก็กดเล่นจังหวะโบเลโรได้เลยครับผม กดเล่นโบเลโรได้เลยครับ เล่นได้ทุกเพลงครับจังหวะโบเลโรชุดนี้ครับผม เพราะว่าห้อง ช่องลงจังหวะมันน้อยเพราะฉะนั้นเพลงนี้ รักสาวนครสวรรค์นะครับผมก็เป็นจังหวะโบเลโร ท่านก็เล่นโบเลโรสดได้เลยครับผมท่านไม่ต้องเล่น intro กับ ending นะครับท่านเล่นที่ A เล่นโบเลโรได้เลยครับใช้ตัวนี้เล่นจังหวะโบเลโรได้เลยครับผม เล่นจังหวะโบเลโรได้เลยครับ นะครับส่วนจังหวะอื่นๆก็จะอยู่ในนี้ครับผม การเลือกจังหวะท่านก็กดไปที่ rhythm แล้วก็เลือกจังหวะที่ท่านต้องการนะครับผม นะครับ ก็ไปอย่างนี้ครับผม เช่นตะลุงตัวเนี้ย ส่วนเสียง นะครับนี่แหละครับ แบบนี้นะครับผมนี่คือวิธีการเล่นจังหวะช่วยเล่นกับ Casio รุ่น C-TX 3000 นะครับ หรือ รุ่นอื่นๆครับผมก็จะเล่นลักษณะนี้ครับผม